หลังซุนเซ็กตายแบบสายฟ้าแลบทั้งกังตั๋งสั่นสะเทือน และซุนกวนหนุ่ม 20 ต้นๆถูกดันขึ้นเป็นผู้นำต่อหน้าขุนศึกผู้ผ่านศึกมานับสิบปี เขาคือเด็กที่ยังไม่พิสูจน์อะไร มีทั้งคนลังเลคนสบประมาทและบางคนไม่คิดจะยอมรับเขาเลย ซุนกวนรู้ดีว่าบัลลังก์ที่ได้จากพี่ชายจะไม่มั่นคงเลยถ้าไม่ได้ใจของคนรอบตัว เขาเริ่มด้วยไม้นวมให้เกียรติเตียวซิ่วนั่งหัวโต๊ะมอบตำแหน่งให้ฮั่นตงได้พิสูจน์ตัวเอง รับฟังทุกเสียงแม้เป็นเสียงที่แข็งกว่าเขา เขารอให้คนเหล่านั้นมองเห็นความจริงใจด้วยตาเอง แต่เมื่อใครล้ำเส้น ซุนกวนก็ใช้ไม้นวดลงโทษเด็ดขาดให้รู้ว่าความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ ผลลัพธ์คือขุนศึกหัวแข็งที่สุดจากที่เคยสงสัยกลายเป็นเคารพจากเคารพกลายเป็นภักดี และสุดท้ายกลายเป็นเสาหลักของกังตั๋งซุนกวนเข้าใจความจริงง่ายๆว่าคนแข็งไม่ได้ต้องการให้คุณเอาชนะ แต่ต้องการให้คุณเข้าใจเขา เขาไม่ควบคุมด้วยความกลัว แต่ควบคุมด้วยความน่าเชื่อถือ นี่แหละเหตุผลที่ผู้นำวัยหนุ่ม ยืนบนกังตั๋งได้อย่างสง่างาม คนที่ยอมแพ้จะจงรักภักดีแค่ช่วงสั้น แต่คนที่ยอมใจจะภักดีไปตลอดจำไว้ อยากชนะคนใช้กำลัง อยากชนะใจคนใช้ความจริงใจ